วันต่อมาเฉินน้ำขาวมันไปปราบพวกโจรสลัดมาโกะอย่างดูเดือดเลือดพล่านที่ทะเลเมืองกวางบินจับตัวหวังอิงได้ ฮ่าฮ่าไอ้กระจอก
เฮ้ยหยุดนะอย่าทำร้ายข้าเลยท่านขุนศึกผู้สง่างาม
<laughs> เจ้าอย่ามาร้องขอความเมตตาจากข้าเลย จำข้าได้ไหมฮะไอ้โจรชั่ว
เจ้า เจ้าเป็นลูกของขุนศึกตระกูลเจินนี่นะไม่อย่าข้าขอโทษอย่าทำอะไรข้าเลยอย่าเลยให้ไปก็เถอะข้าทำตามบัญชาของฮ่องเต้หมักเพราะไม่อยากให้ตระกูลของเจ้ารวมกับตระกูลเวียงกับตระกูลจริงอย่าทำข้าเลย
เจ้า ว่ายังไงนะ อี ไอ้พวก ไอ้พวกมัก บังอาจพรากครอบครัวไปจากข้าอย่างนั้นเหรออี ตายซะ
ช้าก่อนนั่นที่จับตัวมันไว้ก่อนเถอะอย่าเพิ่งฆ่ามันเลย
เจ้ามาทำอะไรที่นี่ฮะเลหูมีอะไร
ท่านหญิงหลูป่วยหนักขอรับ
โถ่ย ยังไงก็ช่าง ข้าขอฆ่ามันก่อนอย่าเพื่อท่านพ่อ